สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้แอดมินก็ภูมิใจที่จะนำเสนอดาวพฤหัสของชาวมีนนะคะ ขยับเข้าสู่ภพเรือนพันธุ ต้องบอกว่าดีมากนะคะ เข้าสู่ภพเรือนนี้ เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสที่ขยับเข้าสู่ภพเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีมีนตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมถึง สอง ตุลาคมเนี่ยเป็นดาวพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ แม้จะเป็นปลาก็คือปุปุปะปะไม่เป็นเส้นตรง เป็นปทุมเกณฑ์ เป็นจตุรเกณฑ์ที่ไม่เป็นเส้นตรงเท่าไหร่นัก แต่ก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตาไม่เครียด ทำงานสบายๆนะคะ แล้วก็มี ข่วงความรู้สึกที่มันผ่อนคลาย เขาเรียกว่าเป็นความรู้สึกยกภูเขาออกจากอก นะคะ ชาวมีนเนี่ย ปทุมเกณฑ์ก็มีความหอมดังดอกบัว มีเสน่ห์ในเรื่องของหน้าที่การงานความรักในช่วงนี้นะคะ ก็ดูแล แอดจะไม่พูดในเรื่องของความรักมากนัก ก็แค่บอกว่าให้ดูแลว่าให้มันอยู่ในศีลในธรรม ให้มันอยู่ในทิศทางที่ดีประคับประคองตัวเองไป ส่วนมากแอดจะทำนายในเรื่องของชีวิต ในเรื่องของการงาน แล้วพฤหัสของคุณก็เป็นดาวชีวิต ดาวตัวตน ดาวหัวใจคุณ และก็ดาวการงานของคุณด้วย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องระบุในเรื่องนี้ค่อนข้างมาก นะคะ พฤหัสจะว่าเป็นหัวใจก็ได้ ตอนนี้ดาวหัวใจของคุณเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุ นะคะ เป็นจตุรเกณฑ์ เป็นปทุมเกณฑ์ เรื่องของคนในบ้านจึงสำคัญ มีความสุขแต่ก็ทุกข์อยู่บ้าง มันเป็นปลาก มีความสุขในการดูแลคนที่บ้าน แต่มันก็ทุกข์ มันก็หนักอึ้ง มันเป็นลักษณะของภาระที่เป็นความสุข นะคะ อีกด้านเป็นเรือนการเงิน ดังนั้นก็จะต้องบอกว่า เจ้าชะตาเนี่ยในลักษณะที่ดาวตนุรักษ์เข้าสู่ภพเรือนพันธุเป็นปทุมเกณฑ์เกิดความเข้มแข็ง นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นช่วงขาขึ้น บางท่านมีเกณฑ์ของการได้รับลาภผลก้อนใหญ่ที่มันตกค้าง จากปีก่อน หรือมันคุยกันไม่เคลียร์ หรือเป็นเงินโบนัส หรือเป็นเงินของการขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่งเลื่อนขั้น เลื่อนเงินเดือนในช่วงครึ่งปี นะคะก็ต้องถือว่าพฤหัสบดีสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ดาวห้าจะช่วยคุ้มครองดวงชะตาเจ้าชะตาไปในทุกทาง ส่งผลในเรื่องของการตั้งรับสิ่งร้ายๆ ส่งผลผลักดันในเรื่องของการทำให้เกิดโชคลาภประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน บางคนสติปัญญาสมอง ความคิด นะคะ ความรู้ความสามารถในช่วงนี้มันพลั่งพลู นะคะ จนกระทั่งมองเห็นช่องทาง นะ จนกระทั่งสามารถตั้งเนื้อตั้งตัวหรือมีทิศทางที่เกิดความมั่นคงทั้งเรื่องของงานเรื่องของบ้าน เรื่องของทรัพย์เรื่องของมรดกนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยมันมีเรื่องของการ วางเขาเรียกว่าวางแผนละ ต้องการอนาคตและ คิดถึงในระยะยาวละนะคะสำหรับบางคนมองรถมองบ้านถ้ามีเริ่มขยับ ถ้ามีเริ่มปรับปรุง ถ้ามีเริ่มปรับให้ดีขึ้นให้กว้างขึ้น นะคะ ถือว่ามีความสุขเหมือนแอดบอกในตอนต้นว่าบางท่านแม้จะเป็นผู้แบกรับภาระมากมายในเผ่าพงพันธุ์ของคุณในช่วงนี้ แต่คุณมีความสุขและเต็มใจในเรื่องของการรับปัญหา รับแบ่งเบาภาระตรงนี้นะคะ แล้วลัคนาราศีมีนต้องบอกว่าเป็นนักสร้างสรรค์ ในเรื่องของการทำงานหัวหมุนเลย ในการทำงานมองเห็นช่องนั้นมองเห็นช่องนี้ โอ้ยจะมีใครมาแบ่งเบา ไม่มีลัคนาราศีมีนรับเต็มๆและมีเสน่ห์ ใครเห็นใครก็อยากชวนคุณไปทำงาน เพราะว่าคุณมีพลังอย่างล้นเหลือในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้นะคะ จะหาเงินหาทองหาช่องทางอะไร คุณก็มีของคุณเองนะคะ ลัคนาราศีมีนเนี่ย จะต้องบอกว่า แม้จะมีเสน่ห์นะ แต่บางทีตลอดช่วงที่ดาวพฤหัสเข้าสู่ภพเรือนเนี่ย บางท่านไม่สนใจในเรื่องความรักเลยนะ สนใจแต่จะหาเงินหารายได้หาผลประโยชน์ สนใจแต่ในเรื่องทรัพย์สิน การลงทุนนะ อืม บางทีช่วงนี้นะ คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับจัดสรรที่ อสังหา นะคะ เป็นตัวแทนขายเป็นเซลล์ ย่อมจะมีทิศทางที่จะประสบความสำเร็จสูงนะ โดยเฉพาะคนทำงานกับเรื่องของการขายของชิ้นใหญ่อะ เพราะมันมีเกณฑ์ที่จะได้รับผลดีเกี่ยวกับบ้านช่องอาคารที่ดินทรัพย์สินน่ะ นะ และบางคนก็เลยมีเกณฑ์ของการได้รับ อ่ะ คุณพ่อคุณแม่จัดสรรแบ่งปัน หรือพูดแล้วว่าจะบ้านนั้นให้ใครบ้านนี้ให้ใคร นะคะ รถรามาช้างคันนั้นคันนั้นอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย มันมีเกณฑ์ที่จะออกมาระบุเจาะจง รวมถึงเจ้าชะตาเนี่ย พันธุก็ยังเป็นเรื่องของความมั่นคง แล้วก็ดาวพฤหัสก็ยังเป็นเรื่องของการงานนะคะ บางทีช่วงนี้อาจจะได้ไปทำงานที่ไม่ใช่งานถนัดของตัวเอง หรือเป็นงานเส้นทางตัวเอง อาจจะว่าตาอาจจะเป็นเซลล์อยู่ดีเขาให้ไปเป็นอะไร ไปเป็น เอ่อ ตำแหน่งที่มันสูงขึ้น แต่ไม่ใช่ตำแหน่งที่คุณ เป็นหัวหน้าเซลล์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ อาจจะไปนั่งเป็นผู้จัดการฝ่ายการเงินหรือไป ไป คือมันไปสูงขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ เจ้าชะตาในช่วงนี้นะคะ บางท่านลาออกจากงานมาทำกิจการร้านค้ากับที่บ้าน กับญาติกับมิตรกับอะไรกับครอบครัวสืบทอดกิจการการงานกงสีกิจการการงานของครอบครัวถือว่ามันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ คือห่วงเนี้ยต้องบอกว่าลัคนาราศีมีนน่ะเป็นลัคนาราศีที่เกิดการขยับใหญ่ เกิดความมั่นคง เกิดความสุขใจกับครอบครัวตัวเองนะ แม้มันจะเป็นเป็นประปูปูปะปะบ้างอะแต่ก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็พ่อแม่พี่น้องลูกเมียสามีภรรยา นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะคุยกันได้บ้าง แต่มีบางส่วนคุยกันไม่ได้นะ อย่างเช่น ญาติมิตรพี่น้อง พี่น้องอะไรเงี้ย ลำบากนิดนึง เพราะมันมีเกณฑ์ของความอิจฉาเข้ามาตามเกณฑ์ที่ครูของแอดบอก ก็คือแม้ได้เป็นปทุมเกณฑ์จตุรเกณฑ์ แต่ก็เป็นห้า การเป็น อ่า แต่ก็เป็นสี่ยังไม่เป็นห้า นะ พฤหัสเป็นสี่นะ แม้จะเป็นจตุรเกณฑ์ ปทุมเกณฑ์ แต่พฤหัสเป็นสี่พี่น้องหยาม กระทำความด้วยคิดริษยานะคะ เพราะฉะนั้นก็มันดูว่าริษยาไง อิจฉานะคะ มันก็มีเหตุให้เจ้าชะตาน่ะปรับความเข้าใจได้ แม้มันมีเรื่องบางเรื่องอะ แต่คุณสามารถคุยได้ อาจจะเพราะเจ้าชะตาค่อนข้างเป็นคนที่ มีอารมณ์ดี มีคารมดี มีเสน่ห์ในการพูดจา มีลักษณะที่เป็นผู้ใหญ่ความเป็นปทุมเกณฑ์ และมีลักษณะที่เมื่อพูด คุณจะเจรจาและมีสติปัญญา และมีสติสัมปชัญญะเหนือกว่าอีกฝ่ายเสมอ คือไม่ว่าคุณจะทะเลาะกับใครในช่วงระยะเวลาพฤหัสอยู่ตรงเนี้ย ออร่าของคุณมันจะออก และคนที่ทะเลาะกับคุณน่ะจะโง่ไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณพูดอะ แอดก็เลยบอกว่าอาจจะต้องพูดแบบ ใช้สตินิดนึงว่าถ้าเราพูดแบบไปจนหมดเนี่ย จากคนอาจจะเป็นเหมือนหมา จากหมาอาจจะเป็นเหมือนคลี่ไปได้อะไรอย่างเงี้ย เออ คือพูดจนเขาเป็นคลี่ไป ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าคนที่มีความคิดริษยาชาวลัคนาราศีมีน มันจะเป็นความคิดริษยาในแบบที่ อายกตัวอย่างเช่น พ่อแม่แบ่งทรัพย์สินให้มันก็เท่ากันน่ะ ที่ซ้ายที่ขวามันได้ที่ขวาคุณได้ที่ซ้าย มันก็ชำเลืองมองที่ซ้ายอ่ะ คือคุณเคยเห็นคนหิวข้าวแล้วข้าวตักมาเท่ากันแล้วมองจานอาหารเพื่อนไหมล่ะ อ่า มันก็เป็นแบบนั้น อิจฉาในของในมือของคนอื่น มันก็เป็นสันดาน มันก็เป็นลักษณะของแต่ละบุคคล มันไม่ได้เกี่ยวกับเรานะคะ เหมือนคนเห็นข้าวในจานของคนอื่นแล้วมันอร่อยอ่ะ เขาก็จะอยากได้ของเจ้าชะตา เพราะฉะนั้นน่ะ ต่อให้เขารู้ว่าเขาก็ได้ของดี หรือบางทีดีกับเราด้วยนะคะ แต่ด้วยความที่เจ้าชะตามีความเป็นปทุมเกณฑ์ มีความเป็นออร่า มีความเป็น อ่า จตุรเกณฑ์อ่ะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอ่ะ ในช่วงระยะเวลาเนี้ย เขาจะริษยาก็ต้องปล่อยเขาค่ะ มันเป็นความเป็นออร่า หรือเป็นอะไรที่คุณก็เห็นนะ อย่างบางคนที่แบบว่ามีดวงลักษณะพฤหัสดี แต่ว่าดาวตนุรักษ์ไปตกอริส่วนมากก็จะมักจะมีคนหมั่นไส้ริษยาอยู่แล้ว โดยไม่ต้องไปทำอะไร มันก็เป็นอย่างนั้นได้นะคะ ทีนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย ในช่วงที่พฤหัสบดีอยู่ในเรือนเมถุนเนี่ย ก็ไม่ธรรมดาในเรื่องของสติปัญญา หรือถ้าจะให้คุณโกงขึ้นมา คุณโกงไม่ธรรมดานะคะ คุณจะเป็นคนโกงที่เหนือโกง และคุณจะโกงได้ แต่อาจจะบอกคุณว่าคุณต้องไม่โกง เพราะดาวคุณนอกจากจะอยู่ในเรือนเมถุนแล้ว ดาวคุณยังเป็น อ่า เขาเรียกว่าจตุรเกณฑ์ เกณฑ์ที่จะต้องทำคุณงามความดี แล้วจึงจะต่อยอดเข้าไปสู่การเป็น ดาวธรรมเกณฑ์ในเรือนปุตตะหลังเดือนตุลาคม เพราะฉะนั้นน่ะในห้วงระยะเวลา สิบสาม ตุลาถึง สอง ตุลา แม้คุณจะได้โชคลาภความสำเร็จอย่างไรที่แอดเล่าให้ฟัง แต่มันยังเป็นการปูทางไปในลำดับของโชคลาภความสำเร็จที่สูงไปกว่านี้อีกนะ เจ้าชะตาในระยะเวลานี้ต้องบอกว่าพอพฤหัสอยู่ในเมถุน คุณอยากจะเรียนอะไรคุณก็ได้เรียน เรียนสำเร็จ อยากจะทำอะไรเพิ่ม อยากจะศึกษาอะไรต่อ ต้องเรียกว่าค่อนข้างฉลาด เพราะพฤหัสในราศีเมถุนนั้น แม้จะเป็นประแต่เป็นประในลักษณะที่ตัดสินใจค่อนข้างรวดเร็ว การเป็นเกษตรเสียอีกที่แปลว่ามะงุ่มมะหงาหลานะคะ เพราะฉะนั้นการที่ดาวประจำตัวของคุณเข้ามาเป็นประในราศีเมถุนได้ตำแหน่งดีๆต่างๆมากมายเนี่ย คุณจะเป็นคนประเภทที่ล้มตรงไหนลุกตรงนั้น และสู้ได้นะคะ บางคนถ้าอยากจะเป็นคนไม่ดีเนี่ย คุณจะสู้ได้โดยไม่ต้องสนใจเรื่องคุณธรรมหรือมโนธรรม อารมณ์ประเภทไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ต้องเอาด้วยคาถา พฤหัสจึงไม่ได้มีแค่จตุรเกณฑ์ปทุมเกณฑ์ แต่มีเล่ห์เหลี่ยมติดลงมาด้วย พฤหัสดอกนี้นะคะ แล้วแอดบอกเลยนะว่า ในช่วงระยะเวลาเนี้ย คือด้วยดวงชะตาของคุณมีพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนนะนะ จริงๆคุณเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องการเรียนสูง ต่อให้บางคนบอกว่า โอ้โห แอดหนูเรียนโง่นะ แล้วยิ่งพฤหัสมาเป็นประหนูต้องโง่มากๆเลย แอดจะบอกว่าไม่ใช่ คุณสังเกตดีๆว่าคุณอาจจะไม่ค่อยชอบเรียนในเรื่องของการต้องไปท่องจำอะไรอีกแล้ว แต่คุณชอบเรียนในเรื่องของการแก้ปัญหาหรือการลงมือทำ หรือไปเรียนในเรื่องของการมีมนุษยสัมพันธ์ไปเรียนเพื่อขยับปรับฐานวิชาการที่คุณใช้ในการทำงาน แล้วมันตรงจริต แอดบอกเลยว่าคุณจะทำได้ทุกอย่างเลย คือบางทีคุณอาจจะไม่ชอบเรียนในเรื่องของทางปัญญา พฤหัสตำแหน่งนี้สติปัญญาดีนะคะ เพราะในตำราจากทิปนีเนี่ย พฤหัสตำแหน่งนี้ได้อุจจาวิราชอีกตำแหน่งหนึ่ง คือเจ้าชะตามีสติปัญญามาก และไม่ว่าคุณจะทำไม่ดีหรือทำดีอะไรต่างๆ ตำแหน่งของพฤหัสตรงนี้ อันนี้เป็นสถิติของครูบาอาจารย์นะ อย่าไปคิดแล้วไปทำ คือมันจะปราศจากโทษ แต่แอดบอกแล้วว่า ปราศจากโทษก็คือในห้วงระยะเวลานี้ แล้วคุณคิดถึงตอนช่วงพฤหัสย้ายไปไหมล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชีวิตแม้จะไม่ถึงจุดสูงสุดในอย่างที่เราวางไว้ แต่เดี๋ยวพฤหัสก็จะเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ ในแบบที่คุณจะได้พบจุดที่มันดีกว่าห้วงนี้ไปเสียอีก นี่ขนาดเป็นปทุมเกณฑ์เห็นไหม ที่แอดบอก เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาชาวลัคนาราศีมีนน่ะ ในช่วงนี้นะคะ มันก็จะมีตำแหน่ง อ่ะ เขาเรียกว่าพันธุนะ พันธุเป็นจตุรเกณฑ์ เพราะฉะนั้นโอกาสสำหรับบางคนที่ มันเหมือนกับว่าอยาก แอดบอกว่ามีความสุขอยู่กับที่บ้านต้องอยู่บ้านอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แอดอาจจะบอกอย่างนี้นะคะ เจ้าชะตาบางคนบอกอยากจะไปเรียนเมืองนอก อยากจะไปเรียนต่อ อยากจะไปสอบแข่งขันชิงทุน อยากจะไปทำอะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่าดวงส่งขั้นสุดนะ เฮ้ย แมวแอดมาเหยียบตรง ตรงนี้นะคะ คาปู อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เจ้าชะตาที่อยากเรียนต่อในระยะนี้ก็ถือว่าดีและเด่นนะ ดีและเด่น เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาที่เตรียมทำสงครามช่วงจิงจี้หนังไปเรียนเมืองนอกไปทำงานเมืองนอก อ่า ไปสอบรับราชการอะไรก็ตามด้วยเกณฑ์ของพันธุ ตำแหน่งพฤหัสในพันธุสวยงามขนาดนี้นะคะ โอกาสที่จะได้เต็ม เอาแล้วที่บอกว่าต้องอยู่บ้านดูแลคนที่บ้าน ไม่ มันหมายถึงว่ามันไม่อยู่บ้านก็ได้เพราะมันเป็นปลา แต่คุณจะเป็นคนที่ทำให้บ้านเกิดความมั่นคง คือต่อให้คุณจะไปอยู่ที่ไหน คุณบอกแอดเถอะ ลัคนาราศีมีนก็ต้องดูแลคนที่บ้านอยู่ดี เหมือนที่แอดทำนายว่าคุณแบกภาระที่บ้านด้วยใจที่เปี่ยมสุขไง เพราะฉะนั้นเรื่องหน้าที่การงานก็อย่างที่บอกค่ะ มันเป็นห่วงของความเจริญก้าวหน้า การเรียนก็เช่นกันนะคะ แต่การเรียนเราก็ต้องไปตามดาวพุธด้วยนะ แล้วก็เกณฑ์ทำงานกับเครือญาติก็มี ญาติมิตรพี่น้องติดต่อธุรกิจเกณฑ์ของการทำงานที่บ้านก็มี บางคนทำงานหน่วยงาน อ่า ทำงานบริษัท ทำงานราชการ ทำงานรัฐวิสาหกิจ ก็เรียกว่าขยับปรับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการ เป็นหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าแผนกนะ บางคนช่วงระยะเวลานี้เปิดกิจการขึ้นมาเป็นของตัวเอง ทำงานร่วมกับเชื้อสายเผ่าพันธุ์บรรพบุรุษ ได้รับทรัพย์สิน ได้รับสิน ได้มีสินทรัพย์ มีความสุข ไอ้เรื่องเป็นปลาก็ ถ้าจะให้เตือนอะนะ ก็อย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นเขา โดยเฉพาะเรื่องเงิน อย่าไปค้ำประกันนะคะ อย่าไป คือให้คนยืมเงิน เนี่ย คนพวกเนี้ยมันโยนความทุกข์มาให้ มันจะทำให้เจ้าชะตาเกิดความเดือดร้อนแสนสาหัสตามมาในภายหลัง แล้วบอกเลยนะว่าเวลาที่คุณจะต้องไปค้ำประกันอะไรให้ใคร เพื่อนแอดเคยมาอัปเดตตลอด ผู้ค้ำก็ทำงานงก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 ใช้หนี้คนอื่นไปจนแก่เฒ่าจนเกษียณ เห็นไหมคะ คือไม่ต้องให้แอดมาบอก แต่ช่วงระยะเวลานี้ลัคนาราศีมีนมันมีเกณฑ์ที่จะ ถ้าสมมุติว่าดาวของคุณเนี่ยกับดาวพื้นดวงเกิดมันขัดกัน หรือดาวคุณเป็นกาลกินีเนี่ย แอดบอกเลยนะ คุณค้ำประกันคุณนู่นคุณนี่เงินเดือนของคุณเป็นของคนอื่นหมดนะ เขามายึดหมดงานของคุณเป็นงานของคนอื่น สิ่งของของคุณไปตกเป็นของคนอื่นอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะมันเป็นปลา เพราะฉะนั้นครูถึงเตือนไง พฤหัสเรือนที่ห้า เอ่อ พฤหัสเป็นสี่ครูเตือนคือพี่น้องหยาม พี่น้องทำสามใส่ เพราะอิจฉาริษยาบางทีมันมาดูถูกว่าเราไม่ค้ำประกันนู่นนี่ให้ มันมาถมถุยอะไรคุณก็รู้อยู่แก่ใจค้ำไปแล้วคุณก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบ แล้วด้วยลักษณะกรรมพันธุเป็นปลาเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนอื่นมาสร้างปัญหาให้ตลอดกรรมอะ กรรมของพันธุกรรมของพี่กรรมของน้องมาลงที่คุณ นะคะ เพราะฉะนั้นต้องรู้ตวงตัวเองก่อน ไม่ใช่แบบว่าทำนายคุณว่าดีดีดีเราแอดไม่เตือนเรื่องไม่ดีนะแอดเตือนนะ ต้องฟังจนจบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จำเอาไว้ถ้าไม่มีเรื่องที่มันเป็นสถิติคุณครูต่างๆของแอดจะไม่บันทึกไว้ นะคะ อะไรก็ตามไม่ว่าจะมาทำซามใส่ให้ เพราะอิจฉาริษยาหรือเพราะเราไม่ช่วยเหลืออะไรก็ช่างมัน ไม่ต้องไปแก้ที่มันค่ะ แก้ที่เราไม่ใส่ใจแล้วก็เจริญเมตตาไปซะ เพราะบุคคลเหล่านี้นะแอดจะบอกให้ว่าเขากระทำการแบบนี้เพราะเขาทุกข์ เพราะเขาจะทำทุกอย่างเพื่อข่มเหงรังแกเรานะคะ วิธีการที่เขาแสดงออกเขาคิดว่าเขาลดทอนความทุกข์ก็เป็นเรื่องของเขา เขาจะทุกข์มากทุกข์น้อยก็เป็นเรื่องของเขา เราต้องปล่อยวางนะคะ ต้องปล่อยต้องวางให้เป็น ทีนี้ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย ถ้าคุณจะลงทุนในอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอสังหา จะซื้อจะทำอะไรในช่วงระยะเวลาตอนนี้นะคะ ถามว่าได้ไหมก็บอกว่าได้ แต่สำหรับแอดเนี่ย รอหลังสองตุลาก็ค่อนข้างดีนะ รอพฤหัสเป็นมหาจักรในเรือนปุตตะหลังช่วงตุลาประมาณสัก หลังตุลาไปสักหลังปีใหม่นะคะ เป็นปีหกเก้าเนี่ย มันจะเป็นห่วงที่มีเรื่องดีๆเข้าหาเจ้าชะตาแบบเรื่อยอะ แอดบอกเลยว่าระบบคือวางระบบในห่วงนี้ก่อน วางระบบ สิบสาม พฤษภาถึง สอง ตุลาให้ดี เรื่องไม่ดีหลีกเลี่ยงนะคะ แล้วเจ้าชะตาจะประสบเรื่องของความโชคดียิ่งใหญ่ในห่วงต่อไปเนี่ยมากกว่าปัจจุบันนะคะ จะคิดทำการใดในห่วงปัจจุบันก็ขอให้คิดถึงคำของแอดนะ โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะ พยายามทำเรื่องที่ถูกต้อง วางแผนปูพื้นปูทางเอาไว้ เพื่อในอนาคตหลังพฤหัสขยับอีกรอบเนี่ย เจ้าชะตา จะเกิดเรื่องที่ ดีๆสำคัญสำคัญในชีวิตคุณน่ะนะคะ สำหรับคนที่ดาวพื้นดวงเกิดนะคะ ส่งเกณฑ์ไม่สัมพันธ์ไม่ดีกับดาวพฤหัส ก็อาจจะมีเรื่องของเกณฑ์การซ่อมแซมบ้านหน่อย เบื่อหน่ายชีวิตไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครเฉื่อยชาเหลือเกินขี้เกียจเหลือเกินอยากจะเงียบอยากจะปลีกวิเวก ฟังคลิปนี้ของแอดแล้วก็ขอให้มีพลังกายพลังใจมีความฮึกเหิม ลุกขึ้นมารับพลังจากดาวพฤหัสที่จัดสรรแล้วก็ชี้ทางให้คุณว่าเนี่ยคุณลุกขึ้นมาสิ คุณเข้มแข็งคุณทำสิ แอดเชื่อว่าพลังของดาวพลังของใจมันประสานเป็นหนึ่งแล้วมันจะส่งผลส่งเกณฑ์ที่ดี ส่งผลให้คุณอย่างแน่นอน ขอให้อดทนขอให้เข้มแข็งฮึกเหิมลุกขึ้นมานะคะ ดาวตั้งรับไม่ดี ดาวพฤหัสเป็นกาลีจรอะไรก็ช่าง ขอให้เรารู้จักระมัดระวังตั้งรับให้มันเกิดเรื่องไม่เสียหาย เท่าทุนก็ยังดีแต่อย่าให้ขาดทุนนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนกับดาวพฤหัสของคุณ ส่งแสงแสดงแสดงทิศทางให้คุณประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่หวังและตั้งใจ แล้วก็รอฟังพฤหัสย้ายภาคสองในเรื่องของการกระทบดาวพื้นดวงเกิดนะคะ ในคลิปต่อไป ขอบพระคุณการอุดหนุนนะคะ ไม่ว่าเป็นการแชร์คลิปการ ส่ง Super Thanks หรือการสมัครสมาชิกช่องขอบพระคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ